สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูระอองดาว มีนิทานภาพคำกลอนเรื่องบุคคลที่หนูรู้จัก ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ บุคคลควรรู้ น้องหนูรู้จัก อาชีพที่รัก หนูจะทำได้ คุณหมอหล่อสวย แถมรวยน้ำใจ หนูหายเจ็บไข้ เพราะได้แนะนำ คุณครูสอนเขียนให้เรียนจดจำ กว่าจะเป็นคำ ต้องกำไม้เรียว หนูลูกชาวนา หนูอย่าอับอาย เหนื่อยกันทุกราย ให้ได้ไม่บ่น ทหารทนไหว ยืนไม่คดเคี้ยว รูปหล่อจริงเชียว ขาวเขียวกากี ตำรวจทำใจ คนร้ายมากมี หนูเป็นเด็กดี หน้าที่ต้องทำ หนูเห็นก่อสร้าง ทำทางต้องทน เกิดมาเป็นคน ยากจนคนทำ ชาวไร่ชาวสวน ชอบชวนปลูกผัก หนูหนูที่รัก หยุดพักเมื่อยกาย ซื้อสองแถมหนึ่ง ตะลึงค้าขาย ลดแถมครับนาย ใช้จ่ายทุกคน บุคคลทั่วไป ดีร้ายปะปน หนูจะทำตน เป็นเด็กที่ดี Doctor หมอ Teacher ครู Policeman ตำรวจ Soldier ทหาร Farmer ชาวนา